ขอถวายสัตย์ ปฏิญาณ ว่าจะประพฤติปฏิบัติเป็นข้าราชการที่ดี ตามรอยพระยุคลบาท
ในปีนี้พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็น ข้าราชการที่ดีนั้นจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีได้ตอบรับที่จะเป็นประธานในการกล่าวนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย